สวัสดีครับ FC Fanclub Channel โอรถมือ2ทุกท่านนะครับผมโอเพยนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะก็อยู่กันที่เดิมนะครับสำนักงานใหญ่ของเพยนนั่นเองนะแล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิวกระบะอีกหนึ่งคันนะครับเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นมากนะครับเป็นโต t a า Revo นะครับ 2.4G นะครับ Double Cab ป i ีเล e r ปี18เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ได้มาเป็นสีบอลเงินนะครับสวยงามมากนะคันนี้ ไมอยู่ที่140,000โลราคา679,000บาทนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ Double c a p Planer ปี18เกียรตออนะครับสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์0984465222นะครับจะแอดไลน์หรือโทรมาพูดคุยก็ได้เช่นกันนะจำทะเบียนไว้เลยนะครับ2ขอไข่เอาอ่าง4764กทมนะฮะก็อ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับคันนี้ได้เป็นโฉมหน้าหล่อนะครับ ไฟที่ได้มาคันนี้นะเป็นตัวท็อปนะไฟก็ต้องไม่ธรรมดานะครับคันนี้ได้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะเป็นลูกแก้วมีไฟ LED นะครับแล้วก็จะไฟส่วนของไฟตัดหมอเนี่ยจะเป็น LED เหมือนกันนะครับกันชนกับกระจังหน้าเป็นสีดํานะครับแล้วก็จะตัดกับขอบคูมี่มนะครับรายละเอียดสวยงามมากนะครับอย่างเช่นไฟเนี่ยนะครับไม่มีรอยรล้าไม่มีแตกรายงานเลยนะครับ ดูบริเวณไฟด้านล่างนะครับไฟสปอตไลท์นะครับอันนี้ก็สวยๆเลยนะล้อแมกนะครับคันนี้ให้ล้อแมกล้อแมกขอบ17นะครับรัดด้วยยางบิสโตนปียีนะครับคันนี้แม็กใหญ่ยางปีใหม่นะครับผมน่าใช้งานดิสเบกคู่หน้านะครับแล้วก็เนี่ยดอกยางนะครับดูดอกยางเหลือๆนะครับตัวโช๊คต่างๆรายละเอียดนะครับก็เดิมๆนะ มีบันไดด้านข้างมานะครับแล้วก็มีตกแต่งคิ้วด้านขอบประตูด้านล่างมานะเป็นสีแดงตัดตัดแดงนะดำตัดแดงนะครับอันนี้มีมาให้เพิ่มเติมตจากเจ้าของเดิมนะครับรายละเอียดต่อมาคันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวด้านบนจะมีาราวแหลกหลังคานะครับกันสาดพาร์ทแท้จากโรงงานนะฟิล์มติดมาให้แล้วกระจกนะครับพาร์ทเดิมจากโรงงานเช่นกันนะครับพวกรายละเอียดตัวรถต่างๆนะที่จับเปิดประตูคันนี้ก็เป็นโครเมียม นะครับกระจกมองข้างเช่นกันเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับแล้วก็พวกโครงสร้างตัวสีนะครับสีเดิมนะรายละเอียดภายในนะครับอันนี้ก็ให้มาเป็นบ่อหนังด้วยนะภายในตกแต่งด้วยสีดํานะครับสีดาหมดเลยนะครับอันนี้ตัวเบาะฝั่งคนนั่งนะอ่าดูฝั่งคนนั่งก่อนละกันนะครับเบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ตัวรายละเอียดตัวพรมนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มีแผ่นยางรองพื้นมานะฮะเกียออโต้นะครับตัวดชบอร์ดนะครับพวกตัวแผงคอนโซลด้านหน้านะครับไม่มีริ้วรอยนะครับไม่มีริ้วรอยเลยตัวกล่องคูบ็อกนะฮะนี่ตรงนี้เปิดนี่นะครับมันติดนิดนึงนะครับของคูบ็อกก็ใช้งานได้ปกติแล้วก็ตัวเก๊เก็บของนะครับมีคู่มือมาให้นะครับมีคู่มือมาให้นี่คู่มือเล่มนี้นะ แล้วก็ตัวเล่มสำเนานะครับเล่มสำเนานี่รถปีสิบแปดนะครับอ่านี่นะคันนี้นะสำเนาเล่มรถมีครบนะโครงสร้างรถสวยชัดเจนนะครับน็อตเนสหัวน็อตไม่มีไข่ไม่มีขยับนะครับผมแผงประตูด้านในนะครับสะอาดเรียบร้อยไม่มีขีดควนนะ ที่จับเป็นหนังตัวขอบสันประตูชัดเจนนะครับไม่มีริ้วรอยนะแล้วก็ตัวโครงสร้างนะครับเสาบีนะครับหัวน็อตต่างๆอันนี้ก็เดิมเดิมเช่นกันนะเดิมเดิมเลยดูแผงประตูนะครับพวกกระจกเนี่ยนะครับเป็นพาร์ทเดิมหมดเลยนะเราจะเห็นได้เลยนะนี่มีโลโก้ัวต้ามาจากกับด้านนะแต่ไม่ลองเห็นได้ ตัวล็อกนิรภัยนะครับล็อกเด็กนะครับ้องติดอยู่ตัวสติกเกอร์แผงประตูนะครับรดือดรอยไม่มีเบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังเช่นกันนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มี I อร์โซฟิกให้ด้วยนะเบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็คันนี้เป็นรุ่น G นะครับจะมีแอร์หลังแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้คู่หลังมาให้ทั้งสองด้านเลยนะครับมีผูกวางของมาให้เรียบร้อยนะรายละเอียดตัวพรมนะครับก็ ไม่มีขาดนะครับไม่มีฉีดขาดตัวเสาบีนะครับโครงสร้างหัวนอ็นอตน็อยดบานพระบานประตูต่างๆ,างๆนี้รายละเอียดเดิมนะกระบะท้ายนะครับไม่มีร่องรอยการสาดสีนะครับรายละเอียดเดิมแล้วก็ตัวแชสซีรถนะครับโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีสนิมโครงสร้างเดิมไม่มีสนิมเลย นะครับนี่ให้เป็นล้อแม็กเหมือนก4สี่ล้อเลยนะแม็กคอ17สิบเจ็ดนะครับด้านท้ายตัวสติกอร์พีแเลนเนอร์ติดอยู่ห้ติดติดอยู่ครบแบบนี้นะครับจากโรงงานนะครับมาพร้อมกับแม็กไลเนอร์นะครับติดรถมาของโตโยตานั่นเองนะครับด้านท้ายนะครับไฟท้ายประตูท้ายกันชนท้ายนะครับรายละเอียดเดิมๆนะมาดูในส่วนของตัวไฟนะครับไฟท้ายไม่มีริ้วรอยไม่มีแตกนะครับไม่มีรอยขีดข่วน โลโก้ t นะ o โยต้นะครับก็ยังอยู่กล้องมองหลังนะครับมีมาให้นะพวกรายละเอียดตรงนี้ดูไฟไฟเบรกดวงที่3ไม่มีลาวนะครับโครเมียมให้มีถลอกนะครับสัญลักษณ์ไฮลักซ์รุ่น G นะครับตัวท็อปเลย2 4 g นะครับ150ยบแงมาเป็นตัวท็อปโลโก้ล e v o vo, นะครับแล้วก็รายละเอียดตัวไฟนะครับไฟด้านขวากันชนนะ รายละเอียดตัวกันชนก็เหมือนกันเป็นโครเมียมนะครับไม่มีบุบสลายไม่มีรอยชนนะครับสภาพสมบูรณ์มากนะมาดูสะโพกด้านซ้ายนะครับตัวรอยตะเข็บนะครับเม็ดอาร์คนะครับมองเห็นชัดเจนไม่มีการชนหนักเข้ามานะครับดูแนวกระบะท้ายนะครับเป็นเส้นตรงนะครับไม่มีชน ด้านขวากันบ้างนะครับรอจะเข็ดเม็ดอาร์คต่างๆนะครับวันนี้ชัดเจนเลยนะครับรายละเอียดเดิมสวยๆแบบนี้เลยหัวน็อตเดิมนะ679,000บาทสำหรับรีโวคันนี้นะสีเดิมบางทั้งคันเคาะเลยให้ฟังเสียงเลยจะมาเดินข้อเองก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะอ่ะมาดูกันต่อนะครับ เปิดประตูมาก็ดูบริเวณประตูก่อนเลยแล้วกันสติกเกอร์นิรภยัยติดอยู่ครบนะครับทั้งสองด้านเลยนะอันนี้จะเป็นฝั่งด้านขวาแผงประตูก็ไม่มีริ้วรอยเสาบีนะครับหัวน็อนตต่างๆอันนี้ก็เดิมๆเดิมๆหมดนะครับด้านหลังเบาะด้านหน้าก็รายละเอียดเดิมๆสวยๆเลยส่วนเบาะด้านหลังก็ไม่มีริ้วรอยเช่นกันนะครับรายละเอียดเดิม ไปดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับอันนี้จะเป็นแดชบอร์ดนะครับฝั่งคนขับนะในส่วนของตัวแผงประตูนะครับนี่นะเป็นสีดําเงาเป็นโนแบค็คด้วยนะครับปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะฮะกระจกก็จะเป็นพาร์ทเดิมจากโรงงานโตโยต้านะครับมองเห็นไหมนี่นะฮะพาร์ทเดิมจากโรงงานโตโยต้าตัว โครงสร้างนะครับด้านหน้าขวานะครับเสาเอพวกจุดน็อตย,ยึดบานประตูต่างๆนะครับอันนี้หัวน็อตเดิมนะหัวน็อตเดิมเสาบีนะครับรายละเอียดตัวโครงสร้างเดิมเดิมหมดเลยนะครับอันนี้ก็เดิมนะตัวรายละเอียดตัวเบาะนะครับเบาะด้านหน้าคันนี้ฝั่งคนขับอาจจะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะ นี่ใช้งานได้เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวปรับให้ดูปรับพนักพิงก่อนเห็นไหมเห็นไหมไหมนะ่ะหมองยางนิดหนึ่งถือกล้องอยู่คนเดียวนะครับแต่มันใช้งานได้นะครับมาดูในส่วนของตัวเลขไม่กันบ้างนะครับสตาร์ทให้ดูเลยเลขไม้นะครับคันนี้อยู่ที่อยู่ที่หนึ่งแสกิกิโลเมตร อันนี้ไม้แท้เลยนะแล้วก็รายละเอียดตัวพวงมาลัยนะครับคันนี้ให้มัเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับรายละเอียดนี่คือเดิมๆไม่มีตัวหนังสือถลอกนะครับโลโก้ก็ไม่มีถลอกเช่นกันพวงมาลัยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับเป็นหุ้มหนังจอนะครับอันนี้ได้เป็นจอทัชสกรีนนะครับจากโรงงานโตโยต้าเลยนะกล้องมองหลังใช้งานได้ปกติอันนี้ผมเปิดฝาท้ายอยู่นะมาเลยความกล้องลงนะครับไม่มีปัญหาอะไร ได้แอร์ออโต้นะครับพาวเวอร์เอาเลตตรงนี้ก็ตรงนี้ปกติเลยนะรายละเอียดตรงนี้ใช้งานได้ปกติ USB AUX นะครับที่วางแก้วน้ำนะครับเกียร์ออโต้แบบเกียร์ไทยนะถ้าบันไดแล้วก็มีอี o ข้มดแล้วก็พาวเวอร์มดนะตรงนี้ไม่มีอะไรมากมายนะแล้วก็ในส่วนของนี่นะฮะอ่านิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งไฟสองแผ่นที่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวที่บังแดดนะรายละเอียดอันนี้ก็สมบูรณ์นะครับไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องนะโอเคเรามาดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันดีกว่านะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเอาละครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดตัวห้องเครื่องนะครับอันนี้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันชัดๆเลยนะครับเป็นเครื่องโยนต์ขนาด2.4ลิตรนะเป็นตัว G นะ150แรงน้านะครับสำหรับคันนี้ อันนี้เส e ียบเครื่องยนเดิมนะครับตัวแผ่นเพดนะครับแผ่นเพจอันนี้แผ่นเพดนะครับตัวเพดมกนะครับตัวโครงสร้างเดิมนะครับฝากระโปงนะครับรายละเอียดด้านหน้าซ้ายนะครับนี่รายละเอียดเดิมนะครับผมให้ดูเลยนะมีตำหนิตรงไหนเราก็จะเห็นกันนะครับโครงสร้างด้านหน้าดีๆคมๆเลี่ยมๆแบบนี้นะครับเ็แล้วตัวแอลนะครับคาหน้าตัวอานะครับมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ <u> ไล่รายละเอียดตัวคารมาเลยนะครับไล่มาฝากระโปงนะครับกะโปงตัวปัม๊มโตต้ตานะครับอันนี้ยังปิดอยู่นะรายละเอียดฝาโป,ปงนี่ส่วนการความร้อน,น,ลอนแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์นะครับตรงนี้ก็อยู่ครบนะครับใครที่กําลังตามหานะครับเจ้าโตลต้ารีโวนะครับ 2.4G อันนี้นะครับน่าใช้งานนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์0984465222นะคันนี้ไมล์แสนสราคาอยู่ที่679,000บาทนะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยรถปี18นะครับสนใจก็แอดไลน์โทรเข้ามาพูดคุยได้เลยนะตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ด้านล่างนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทางช anel โอรถมือสองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าผมจะมาอัปเดต รถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ผมขอตัวลา FC ทุกท่านไปก่อนแล้วสวัสดีครับ